สวัสดีครับ ทีมงานสร้างโซลาร์เซลล์เฮา มื้อนี้ก็ เฮาได้มาส่งงาน เอ่อระบบปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์เพื่อการกุศลนะครับ จากทีมงานสร้างนิคมบันเทิงโซลาร์เซลล์ เดี๋ยวนี้ส่งน้ำขึ้นมาในระยะ สี่ร้อย เมตร เอ่อโดยการส่งจากริมเขานะครับ ขึ้นมา เอ่อเทิงภูในเดินวัดนะครับเนาะ เอ่อลงไปตามเบิ่งเอ่อต้นทางที่น้ำมานะครับ อันนี้คือท่อน้ำ นิ้วหนึ่งทับสี่นะครับ อันนี้เอาขึ้นแท่งเป็นแท่ง แท่งรถเก่าบ่ฮอนด้า อ่าปะเฮายางลงไป สี่ร้อย เมตรมันสิ โดนปานใด อ่าเคสนี้ข้อสำคัญก็คือ ข้อสำคัญคือดันขึ้นภูเขา โดยการวาง วางแผงอยู่บนภูเขานะครับ อยู่บน เดินวัด ระยะห่างก็พอๆปานกันนะครับ อันนี้นับจากระยะก้นบ่อขึ้นมานี่ประมาณ สี่ร้อย เมตรนะครับบ่ประมาณเลยล่ะครับ เพราะว่า ใส่ท่อทั้งหมดสี่เส้นเส้นละ เส้นละร้อยเมตรนะครับ ก็เหลือซ้ำ เหลือซ้ำที่เห็นนะครับ เหลือซ้ำที่สร้างมันจับลงถัง ส่วนแผ่นโซลาร์เซลล์ก็อยู่ข้างบนคือกันครับ แผ่นโซลาร์เซลล์เขาอยู่ ทางเทิงคือกัน โดยการ วางทดสอบในพื้น พื้นดิน อันนี้เขาสิลงคอยไปเรื่อยๆนะครับ บางหม่องก็เป็นหน้าผา แผ่นมาเบิ่งแผ่นโซลาร์เซลล์ก่อน อันดับแรก นี่ครับแผ่นโซลาร์เซลล์เขา วางระยะห่างจากไอ้ น่าจะมีสามร้อยห้าสิบเมตรนะครับ ถ้านับจากไอ้ ปลาย ระบบปลายท่อ อันนี้ อันนี้ใส่อยู่ สติงละแปดแผ่นนะครับ ไฟโอเควะสติงละแปดแผ่น โอ้โอ้แอมมันตกหลายนะครับ เป็นแผ่นมือสอง แผ่น สองร้อยกว่าวัตต์นะครับ สองร้อยสองร้อยแปดสิบวัตต์ประมาณเนี้ย อ่า ตามลงไปท่อเฮาครับหลอดท่อลงไป ไปใส่ได้มันจังสีเร็ว
นี่นะไปนำกันนะ
ไป ซ้ายนี่แหละ
บ่ ไปนำอยู่บ่ คันหกหกคือสิบ่อยากไปนำเนาะ
แจ้งกันนะ
บ่ ไปซะ ตามไปตามสายไปเฮาครับ <laughs> หน้าผาลงได้บ่ล่ะ นะมันมีหน้าผาเนาะลงได้บ่หน้าผา อันนี้ต่อท่อเก่าเพิ่นบ่
บ่พอเฮา
โอ้ท่อท่อ
ขามกก
คุณเลยอ๋อ เอาสร้างเขานำพาพรีเซนเตอร์พรีเซนเตอร์ไอ้พรีเซนเตอร์เหยียบน้ำนะครับ เหยียบบุไปซะก่อน เกือบของข่อยก็ยังบ่ร้อยเปอร์เซ็นต์ เกือบโนเนมใส่มามันนี่
ไฟแห้งร้อยไฟนั่น
ว่า <laughs> ใครอยู่น้ำมันเจิดออกขาง ลงไปจังสี่ก็มี สั้นลงไปเรื่อยๆนะครับนะบางมง บางมองก็เป็นหน้าผานะครับ คาดว่าแนวดิ่งเนี่ยสิมีอยู่ประมาณสักห้าสิบเมตรนะครับ แนวดิ่ง สรุปแล้วทรงเจ็ด เท่าไหร่ย้อนลงไปก็หกสิบเมตรนะครับ หกสิบเมตรแนวดิ่งก็ห้าสิบ ก็ตกไปร้อยสิบ แต่ว่าความยาวระยะ ระยะไกลสี่ร้อยเมตร หกสิบก็เป็นซ้ำว่า ซ้ำว่าย่อน ย่อนอยู่ร้อยห้าสิบเมตรครับเขตนี่โหลงได้บ่
ได้
ปาดสิโธตาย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  เอ้า ผิดพลาดบ่ได้นะ ปากแตกครับ หัวสีขมำ อ่ะรอดไปเฮา รอดไปรอดไป นำน้ำไป เออ จ้าทีมงานเราสุดยอดอีหลี โอ้ยมันไตได้บ่แบบนี้ดึงสายน้ำไว้ สายน้ำตัวเป็นพายุ ตายตายตายแบบนี้
เกือบเข้าไปมื่นนะ
เออไอ้หมื่น โอ้หน้าฝนไปบ่ได้ครับแบบนี้ มันสั้นหลาย หน้าฝนไปบ่ได้ สั้นสั้นสั้นแห้ง โอ้ อาจารย์เพิ่นพานำบ่
ไม่ตายแล้ว
โอ้ สุดยอดอีหลีนี่ การทำบุญเทื่อนี้ ถือว่าประสบผลสำเร็จนะครับ แล้วก็ดีใจพร้อมเพราะว่าเพิ่นเจาะสางมาเป็นเวลาสองปี บ่มีผู้ใดเอาน้ำขึ้นให้เพิ่นเนาะครับ ก็ทีมงานเฮาก็มีประสบการณ์ เลยมาเห็นก็เลยคิดอยาก คืออยากเฮ็ดบุญนำเพิ่นนี่แหละครับ ก็จะมีส่วนหนึ่ง เป็น เอ่อ เป็นเอ่อ เงิน วัดแน่ครับอีกส่วนหนึ่งก็เป็นที่เฮาพอซอยได้นะครับ ก็ซอยไปนะครับคือเป็นสายทอยละ ก็ทีมเฮาก็ซอยเพิ่นสีม่วน กับแรง กับ แรงงานเฮานี่แหละพากันมาเฮ็ด เอาค่อยลงไป ค่อยลงไปเรื่อยๆ อันส่งนี้มาสิเป็นนิ้วครึ่งนะครับส่งไปขึ้นไปพุ่นน่ะนิ้ว หนึ่งทับสี่
สูงหน่อย
โอ้ยแต่ แต่ยางลงซื่อๆก็ยังกระแทกพุ่งแล้วครับ อันนี้ส่งส่งนี่สิเหลือประมาณ สักร้อยกว่าเมตรนะครับ สายยางก็อยู่ภายใน อันนี้คือทำงานได้จริงนะครับจากทีมงานสร้างนิคมบันเทิง แล้วก็ได้ใส่งานจริง เฮ็ดได้จริงนะครับ น้ำปกติบ่อนี่เพิ่นก็ มันเป็นน้ำขาดขาดอยู่แล้วอึดนะครับบอกง่ายๆซะน้ำอึด น้ำบ่ค่อยมี สูบไปนี่ก็เพื่อใส่ ในระบบ เอ่อ เพื่อใส่สอยอยู่ในภายในวัดนะครับ เอาไว้ รับ แรงพัฒนาจิตใจ คนเฮาเนาะครับเนาะวัดว่าอารามนี่ ก็จะประมาณนี้นะครับถึงแล้วบัดนี้ นี่แหละครับสี่ร้อยเมตร ย่างจนเจ็ดนาทีครึ่งเกือบสิบแปดนาทีครับย่างลงมาได้ อันนี้เป็น ยังฉุกเฉินไว้อยู่ครับเพราะว่า ต่อไปก็ต้องได้เฮ็ด แนวคำคำไว้ ตัวกิบแอมเฮาวัดมึงดูได้จักแอมเฮาตอนนี้ แดดก็เป็นอ่อนๆ แก่ๆอ่อนๆแก่ๆผสมกันนะครับ ป่าย
สี่
ฮอดพี่เหลือสี่บ่
ห้า ห้าแอม
ห้าแอม
สี่แอม
เอาวัดอีกด้านมึงด้วยวัดอีกสายบวก มันบ่
ห้าแอม
กลับกลับทางบ่ถือ เออ
สาม
โอ้กลับทางถือแห่งห้าจุดสี่
ห้าแอม
อืมห้าแอมโอเคสุดยอดแล้ว เราก็จะมีคันอ่าวไว้นี่ครับซ่อนไว้นี่ครับ
อืม
ซ่อนไว้ บ่ ย้อนไป นิ้วเครื่องนะครับ อันนี้มองเช็คน้ำเฮานี่
เบิ่งอยู่บ่ปั๊ม
<laughs> เบิ้งปั๊มครับดึงขึ้นนะ <laughs> ดึงขึ้นมาเบิ้งเอา อ่าพอแล้วครับทำซ้ำนี่แล้วครับ ย่างจนแปดนาทีเกือบเก้านาทีขอบคุณหลายๆครับเพื่อสิจบคลิปนี้ขอบคุณมากครับ